มาอีกแล้ว แม่ไม่ได้กินแล้ว กระรอกอ๋อตัวเดิมหางขาว สวยจังเลย <laughs> กินอยู่ตรงนั้นแหละ ขอโทษเพื่อนๆอุ๊ อุ๊ อุ๊อุ๊ อิ่มแล้วเหรอลูก <laughs> ไปละ สองลูกเลยค่ะเพื่อนๆ เอาไปไหนตาคนแก่ก็ นี่ค่ะ <laughs> เขามากินวันละหลายรอบนะนู่นนู่นไปนู่นนะเยอะค่ะกระรอกเยอะ ของกินเขาก็เยอะด้วย มีลูกอินจัน มีชมพู่ หลังบ้านมีชมพู่หลายต้น <laughs> อยากไปเที่ยวหน้าบ้านขี้เกียจเดิน รถเสีย รอลูกมาก่อน อีกกี่วันเนี่ย วันนี้วันที่สิบเอ็ดอ่ะ อีกยี่สิบวันลูกมาแล้ว อ๋อ น้องสาวเอาผักมาให้ อ๋อ น้องเขย น้องเขยถางหญ้า <laughs> หลานเขาจะมาแล้วนี่ หลานใกล้จะมาแล้วนี่ <laughs> บางครั้งก็น่าสงสาร หลานมาสองวันจัดโต๊ะรอ <laughs> หลานไม่มีเวลาเลย เพื่อนมา <laughs> เพื่อนจอง เพื่อนจองคิวเต็มหมดเลย <laughs> โอเคค่ะ